สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการกำกิ๋น
กินแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิตินชานาดีนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ มาฝึกงานเป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาษาเหนียวบุภานะคะ ชื่อเล่นชื่อจินค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ มาฝึกตำแหน่ง content creator ค่ะ
วันนี้นะคะ รายการนี้ก็จะเป็นรายการทำอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองของภาคเหนือนะคะ
อ๋อ
เนื่องจากบริษัทของเรานะคะ อยู่ภาคอีสานอยู่ศรีสะเกษนะอีสานใต้ประสานต้องเป็นสาวอีสานนะเจเดี๋ยวจะเกษตร
น้องสาวอีสานนภัสเจน
แล้วใครอยากจะบอกเพื่อนๆว่าแบบว่า
อ่า
ทำอาหารภาคเหนือเนี่ย คือมันง่ายมากนะคะ แล้วแบบคน
ใช่ อยู่เราอยู่ศรีเกตอ่ะมันหากินยากมาก
เออ ใช่ อี พี หนึ่งวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือข้าวซอยนั่นเองนะคะ
อ่า
ข้าวซอยคืออาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือของประเทศไทย เดิมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวฮ่อ เป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวจีน ยูนนาน หรือฮ่อ มีลักษณะคล้ายเส้นบะหมี่ในน้ำซุปที่ใส่เครื่องแกงรสจัดจ้าน มีเครื่องเคียงได้แก่ ผักกาดดอง หอมหัวแดง เครื่องปรุงรส เช่น พริกผัดน้ำมันน้ำมะนาว น้ำปลาน้ำตาล ในตำรับดั้งเดิมเนื้อที่ใช้เป็นเนื้อไก่หรือเนื้อวัว แต่ในปัจจุบันร้านอาหารหลายแห่งได้มีการใช้เนื้อหมูแทน เดิมทีข้าวซอยไม่มีกะทิเป็นส่วนประกอบ ต่อมาได้มีการเพิ่มกะทิเข้าไปจนเป็นที่นิยมอย่างมาก และกลายมาเป็นลักษณะข้าวซอยที่รู้จักกันในปัจจุบัน
เมนูข้าวซอยอะ
อ๋อเขาเขาไม่เอาข้าวมาใส่เหรอเพื่อน
ไม่ใช่ค่ะโหมุกหลายรอบหลายเทคแล้ว
อ๋อ
ข้าวซอยนี่ไม่ใช่ว่าเอาข้าวมาซอยนะคะ แต่เราใช้เป็นเส้นนะคะ
อ่า อืม
เส้นที่ทำมาจากแป้ง
อ๋ออ่า
และไม่ใช่ข้าวด้วย
เฮ้ยก็เหมือนบะหมี่เหลืองเลยนะเนี่ย
ใช่
อ๋อ
แต่แบบความจริงแล้วนะคะ ข้าวซอยของภาคเราเขาใช้แบบเส้นเหลืองแบบแบนๆนะคะก็ไม่มีอะไรมาก
อืมอืมอืม
อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว
เราไปดูวัตถุดิบกันก่อนไหม
เออใช่ค่ะนี่กูชี้แล้วเนี่ย
โอเค
ไปดูกัน
เย้
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้วัตถุดิบแล้วนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
อืม ใช่ค่ะ
อย่างแบบเส้นเครื่องแกงอะไรพวกเนี้ย บ้านคุณเรียกว่าอะไรคะ อย่างเครื่องแกงเงี้ย คุณเรียกว่า
พริกแกง
ภาษาอีสานนะคะ
เออพริกแกง
อ๋อ ส่วนบ้านดิฉันว่าห้องแกง
ห้องแกง
แกง
ไปฮ่องกงเหรอ
เอากล่องแกงกล่องแกงเลยไงล่ะโอ้เล่นอะไรคะเนี่ย
เอองงไปหมด
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำเลยดีกว่าค่ะเพื่อความแซ่บนัวของพิธีกรที่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในออฟฟิศนะคะ
อ่ะ เออ ใช่ค่ะ
ไว้ ตากล้องส่งจุ๊บ
เอ้ย
งั้นเราก็เริ่มวิธีการทำเลยค่ะ
โอเคค่ะขอเบิกตัวคนเปิดแก๊สนะคะทุกคน
มาเลยค่ะ คนเปิดแก๊ส
ขั้นตอนแรกเราเริ่มจากอะไรนะคะพุกมุก
ใส่กะทิลงไปก่อนนะคะแล้วเตรียมเครื่องแกงให้ฉัน
โอเคพี่แกงเนาะ อะไรนะห้องแกงบอกเขาเอิญ
ได้ค่ะ คือ
มึงกระซิบอะไรกัน
ได้ค่ะได้ค่ะคุณคืออยากจะมีซีนเหลือเกินไม่ใช่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเปิด
เฮ้ยคือมัน
จนแตกมันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิจนแตกมันก่อนนะคะ ใจเย็นนะคะเพื่อนๆ
แกงบ้านมึงเขาเรียกว่าอะไร
แกง ก็คือพี่แกงเลยค่ะแต่ทุกคนไม่มีปากให้ดิฉันหรอคะเนี่ย
อ๋อ คืออะไรปาก
ถ้าพี่ค่ะปาก
ปาก
บูลลี่
เฮ้ยไม่ได้บูลลี่ค่ะไม่หมายถึงแบบปากมันน่ารักมันตลกดี
บูลลี่ค่ะเนี่ย อ่าเอาปากมาค่ะเอาปาก
อ๋อปากเอาปาก
ปาก
จะไปปากหัวใครก็ไม่รู้
อันนี้เปิดแล้วเหรอคะดิฉันกลัวนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอก่อนนะคะอันนี้เขาไม่ได้สปอนนะคะ
อืม อืม
เพราะเราใช้
ปาก
ยะ
โอเค
อันนี้ส่วนตัว อ่าเราก็ใส่กะทิไปก่อนเนาะ
โอ้ ร้อนๆเลยหม้อ
ใช่อุ้ยเหมือนทำแกงบวชนะคะแต่ไม่ใช่อ่า
อืม หลังจากใส่กะทิแล้วใส่อะไรเพิ่มคะเพื่อน
ใส่พริกแกงนะคะอ่ะคุณถือให้หน่อยค่ะแล้วก็ถือฝาให้ด้วยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้ค่ะ
นี่เราก็ใช้ พริกแกงประมาณครึ่งก่อนนะคะแบบถ้ายังไม่เผ็ดไม่พอเดี๋ยวเราเติมได้ค่ะ
อืม
อ่าเติมเติม
ดูสีพี่แกงหน้าสุดฉูดฉาดมากเลย
ใช่ค่ะเราก็จะคั่วกับกะทิให้แบบมันแตกมันนะคะเนี่ย
บ้านมึงเรียกว่าคั่วบ่เขาไม่เคี่ยวบ่เพื่อน
แซววะเนี่ย
คือมันนอกแค่ เคี่ยวไปเลยเคี่ยวไปเลย
เคี่ยวไปเลยนะคะ
ถ้าคนน่ะเขาไม่เอามนุษย์มาเนาะอ๋อคนละมุกอีกแล้ว
อันนี้มุกแบบ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยนะคะ
อืมขำให้หน่อยสิ ก็อยู่กันสองคนก็ขำดัง
ใช่ค่ะคุยกับเนี่ยภูมิกับในกำหมัดแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
เคยทำขนมจีนหรืออะไรแบบนี้ไหม
เคยทำค่ะเคยทำนี่ไงคะขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ครัวไทยบ้านอ่ะ
อ๋อเออเออเคยกินอยู่โคตรเผ็ดเลยอ่ะ
ใช
โคตร่เค็มด้วยอ่ะ โคตรอ่าอร่อยโคตรอร่อยเออ
เออ คือคนทำก็คนเดียวกัน
ใช่คืออยากถามทุกคนนะผู้ชมนะคะว่าข้าวซอยนี่ต้องไปซอยไหนคะอยากรู้
ซอย
<laughs> ไม่รู้เลยจริงๆอ่ะ
ไปซอยซอยนี้ค่ะ
ข้าวซอย ซอยไหนอ่ะ
ซอยเอสโฮม
เย
รอ้
สำเนียงเร็วสำเนียงภาคเหนือกับภาคอื่นมันต่างกันยังไง
เออมึงคิดว่าสำเนียงบ้านกู <laughs> อันนี้เป็นแบบโคราชเหรอเด้อสัว
เออโคราชเกินก็สำเนียงบ้านแฮกับมันมีอย่างมากก็จะประมาณเนี้ยมันก็จะอ่อนช้อยหน่อย
เออ อ๋อ ประมาณเนี้ยอ่อนชอยเป็นแบบไหนนอ
ไม่ต้องทำอายเขาอากะทิเราเริ่มเคี่ยวอะนะคะเดี๋ยว
อ๋อ เอามึงชอบตัดอ๋อบักข้านี่เขาไม่อย่างเนี่ย
มันบอกว่ามันเดินได้
ใครปล่อยคิวใครปล่อยคิวคนบ้าคะเนี่ย
ใครปล่อยคิวบักอันนี้เขามา
ใครปล่อยคิวคนบ้าคะเนี่ย
สำเนียงของเชียงใหม่จะแตกต่างจากภาคเหนือ
ใช่สำเนียงของเชียงใหม่ก็จะแตกต่างจากภาคเหนือทั่วไปนะคะเพราะ
อืม
ก็จะประมาณเนี้ย
ขอหนังรอนะคะ
อ่ะเดี๋ยวคุณเตรียมไก่มาได้เลยค่ะกะทิแตกแล้วค่ะ
จะผสมความไทยเข้าไปหน่อย
อ๋อ
สำเนียงก็จะต่างกันเพราะว่า
ใช่สำเนียงก็จะต่างกัน
พูดว่าน้ำอย่างเราพูดว่า
อืม
อืม
น้ำนี่แต่ภาค
ภาคอื่นเขาน้ำน้ำน้ำ
พะเยาจะ
อ๋อ
น้ำ
บ้านกูมึงหูว่าเอิญว่าเอิญหยัง
บะหู
น้ำ ก็ไม่ต่างกันเลย
เล่นทำไมแต่ถ้าเชียงใหม่น้ำเอาน้ำกับเจ้า
น้ำ มึงรู้ไหมกูเป็นคนโคราชนะแต่กูพูดโคราชไม่ได้เลย
อ่ะ อ่ะต่อไปแล้ว <laughs> เราก็จะใส่เนื้อไก่มาคั่วกับพริกแกงที่เราอันนี้นะคะไว้
<laughs> ชอบตัดบทกู อ่า
ก่อนนะคะ
เอายังไงเพื่อนถือให้ไหม
<laughs> อ่ะ
โอ้เทไปเลยโอ้เลิศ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 
โอเคค่ะแล้วก็จะคนให้ไก่สุกนะคะ
โอ้น่ากินมาก
ยังอันนี้ฟิล
ไม่ใช่หมายถึงไก่อ่ะ
อ่า
อืม
ไก่ยังไม่สุกค่ะ อันนี้คุณเป็นอันนี้ปะเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ปอบ
ทำไมต้องว่าผมเป็นเฮียด้วยเรียกผมว่าตะกรวก็ได้ <laughs> อันนี้เหมือนใครเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอไก่เริ่มอุ๊ย
เฮ้ยได้ปะเพื่อน
ได้บ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอไก่เริ่มแบบสุกนิดๆนะคะเราก็จะเริ่มปรุงกันแล้ว
ไก่ถ้าคนมันไม่คาวเหรอคะ
เอกเอกเอกเอเย่เย่
เถียงคนทำ ทำอะไรกันต่อดิคุณจีนคะ
เงียบเลยตอนนี้ หืม
นี่เราก็เคี่ยวแบบมาได้สักพักนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ
อือฮึ อ๋อใส่อะไรเพิ่มคะเพื่อน
รสดีก่อนเลยค่ะคุณแม่
รสดีก่อนเลยเนาะ
มาค่ะอาหารรสดีฉ่ำ โอ้ย
รสดีอยู่ไหนน่ะ
งั้น
น่ากินว่ะ
ขอแบบคอนอซุปก้อนดีกว่าที่จริงจะใส่รสดีก็ได้นะคะแต่พวกเราเชิดค่ะเจนใหม่ใส่ซุปก้อน
โอเคค่ะเนาะ อันนี้ผัดแม่งมัน
<laughs> จัดมาเลยค่ะสองก้อน
สองก้อนเลยใช่ไหมเพื่อน
ยา
yes เอาใส่เลยเนาะ
ใส่เลยค่ะ
เลิศถ้ากูทำแกงหรือทำอะไรนะกูจะใส่ข้าวนอก่อนเลยอันดับแรก
นี่อันนี้เขา
แต่คนละสูตรใช่ไหม
เขาสปอนเซอร์เหรอ
เออไม่ใช่
คุณคะแล้วก็
ยังไงต่อคะ
น้ำตาลปี๊บค่ะที่จริงใส่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะแต่เราเจนใหม่ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บ
เย่โคตรจะเฟี้ยวอ่ะ
อ่ะช้อนเดียวพอค่ะ
ช้อนเดียวเยอะไหมแค่นี้พอยัง
พอพอค่ะพอค่ะอ่า
โอเค เอาเลยค่ะคั่วลงไปเลยครับ
มุกทำอร่อยอยู่แล้วค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
แล้วก็เคี่ยววนไปอ่ะเดี๋ยวเติมน้ำเปล่าหน่อยนะคะ
เอาน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
เรายังไม่ใส่น้ำปลาค่ะเพราะเราคิดว่าน่าจะเค็มขนาดไว้แล้ว <laughs> ใส่เย็นนะคะอ่ะใส่มาเลยค่ะเดี๋ยวบอกว่าให้หยุดเองนะคะ
น้ำเปล่าใช่ไหม อืม
ใส่ไปเหอะตอนเนี้ย
<laughs> พอยัง้
โอ ไปอีกค่ะบ้าวบ้าว
เอาเบาๆอ๋อพอยัง
อืม พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่หางกะทิต่อค่ะไม่ใช่อะไรนะคะ
เอากะทิเพิ่มเหรอ
ใช่มันคือหางกะทิค่ะตอนแรกเราใส่หัวกะทิแล้วเราก็ต้องใส่หางกะทิต่อนะคะ
หางกะทิอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในกล่องไงคะคุณแล้วคุณก็ใส่กับผสมน้ำเปล่า
เอาไม่ได้อยู่ในหางหรือในอะไรเหรอหางกะทิอ๋อ
เล่นอะไรคะเนี่ยไม่ใช่ช้างก้างกล้วยนะคะเธอชื่ออะไรเหรอฉันชื่อชบาแก้วแล้วเธอล่ะ
ก้านเกย
โอ้ยใส่น้ำเปล่าใส่ปรุงรสตามใจเต ตามตามใจชอบของเรา ไอจีนอะไรเนี่ย
ใส่อะไร ไอ้สัตว์เลย ทำมั่วซั่วแล้วตอนเนี้ยมันได้มันได้
นี่อันนี้วิธีสอนคนที่ไม่รู้จักหางกะทิหางกะทิก็คือการที่เอาน้ำเปล่าผสมเข้าไปในกล่องนะคะ
อืมทำยังไง อ๋อทำอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เอง
โอ้ง่ายมาก
อร่อยเนี่ย
นะ
ใช่ค่ะแล้วน้องอะ อะไรนี่
โอ้ยหล่ะโอ้ยหล่ะโอ้ยหล่ะ
โอลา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 เอ๊ะเนอะเอ๊ะเนอะโอ้ยลืมดูไก่เลยค่ะแล้วก็เขย่านี่หางกะทิอย่างนี้หางกะทิแล้วได้ค่ะ
อืมขอขยับหน่อยได้ไหม เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งค่ะอ่ะไม่เล่นกับกูเหรอ
ไม่เล่นค่ะอ๋อตอนรอไก่สุกก็
อ๋อ
เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
นี่ก็เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
ไก่เราเริ่มได้ที่นะคะเนี่ยสีสวยมาก
อืม
อ่าเดี๋ยวคุณเติมหางกะทิมาได้เลยค่ะ
ทำไมมาฝึกงานที่ไทยบ้านศรีสะเกษค่ะ
อ๋อใส่ไปเลยค่ะใส่บนนี้
ใช่หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะใส่หมดเลย
โอเค อ่ะถามตอบกูก่อน
อุ้ยคุณใส่เบาๆหน่อยนะคะ
ไม่มึงกูถามมึงตอบเนี่ย
อ๋อ ไม่แต่คุณใส่ขัดใจดิฉันไงคะ
โอเคโอเคโอเค
ก็คือเราไม่เคยมาภาคอีสานเราก็เลยอยากมาแบบมาลองอยู่ที่ภาคอีสานมาอยากรู้ว่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงแล้วก็ภาคอีสานเป็นไงอย่างเงี้ยเราก็เลยอืยากรู้แล้วก็อยากรู้คนด้วยว่าคนอีสานเป็นยังไง
อ ม อืมอืม อืม
น่ารักหรือเปล่า
เป็นเอฟ ซี ใครเป็นพิเศษไหม
ก็
อืม
ในไทยบ้านเหรอคะชอบดีเลยค่ะชอบพี่บ๊อบบี้ค่ะหัวหยองอ่ะเออเขา
อ๋อ พระเอกร้อยล้าน
เขาเท่ดีค่ะ
ไปดูด้วยนะคะไทยบ้านสตอรี่นะคะตอนนี้มีทั้งหมดตอนนี้มีสอง อี พี อยู่
เห็นไหมคะ
อี พี สามกำลังจะมาค่ะ
ดูจากสีในนี้คือแบบว่าพริกแกงมันเจือจางใช่ไหมคะนี่เราเติมดีกว่าเราไม่เติมนะคะขอพริกแกงเพิ่มนิดนึงค่ะ
อืม พริกแกงเพิ่มนะคะไปค่ะเสิร์ฟ
เพื่อให้สีสันสวยงามนั่นเองนะคะนี่เลยค่ะหนึ่งไปเลย
อืม เลิศ
นะ
อ่ะ
ค่ายเซิงมิวสิกเหรอคะ
ใช่
ก็หูอยู่ว่าดวงบ่ไห้ทางหัก
หัก
ยังให้ฟื้นจืนไปหาเขา
ยังสิฝืนเดินไปหาเขา
ฮู้อยู่ว่าดวงบ่ให้ต้องถืกเขาทิ่มคือเก่ามึงมักหลายนอความเศร้า ความเจ็บ
ดิฉันรับบทเป็น พี เอ็ม เอ็ม วี นี้เองนะคะแล้วก็คุณได้เป็นอะไรคะ
เยอะ ผู้ช่วยผู้กำกับสอง
ผู้ช่วยกำกับ เออ
ไฮเอ็กต้าหวันเลย
เออ ตอนนี้นะคะก็รอเดือดอย่างเดียวเลยนะคะ
อืม
มารอเดือดไอ้สัส
โอเค
เอามึงไม่เล่นด้วยอ่ะ
อ่าเดือดแบบไหนเพื่อน
เดือดแบบจะต่อยกัน
อ๋อมา
เราไม่ต่อยกันเรารักกันเดือดแบบเดือดเอาไปนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอแบบแกงเดือดก่อนนะคะมาเดือดไอ้สัส
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม มาดิ มาดิมาดิ
ไม่ไม่ถ้าแกงหกอ่ะ
เอา เอา
มึงไม่เจ็บนะ
เอาทำไมอ่ะ
กูจะเจ็บไอ้สัส
เพราะว่า
โดนแกง
อ๋อโอเค อ่า
อุ้ย นี่
เป็นไง
ดีมากแต่ขอน้ำตาลปี๊บอีกหน่อย
น้ำตาล
ขอน้ำตาลปี๊บอีกหน่อยค่ะ
น้ำตาล อ่าไม่เอาน้ำตาลทราย
ไม่เอาค่ะน้ำตาลปี๊บนี่มันมันจะหอมพอมันเจอกะทิแล้วมันจะหอมมาก
โอเค มึงรู้ไหมว่ากูเป็นอะไรตอนเนี้ย
เป็นไรอะ
ชีเสิร์ฟ
ถือให้หน่อย
พูดเองทำเองอีสัตว์
คือรู้สึกว่าแบบอืม
เออ
จืดจืดนะคะไม่ใช่แกงนะคะมุกคุณเนี่ยแหละ
จืด กู หลายตลบแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย่
ใช แล้วก็เกินไปเนาะบางทีอ่ะนี่ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวขอคนขอชิม
มีคำแบบคำเหนืออะไรที่แบบอ่ะไอสัตว์เอ้ยกำลังจะเล่น
ขอน้ำปลาหน่อยค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งถามค่ะ ขอปรุงฟินๆกันนะคะอ่าแล้วก็หนึ่งวนดีสุดค่ะหนึ่งวนโอเคมา
เลิศเลิศ
อะไรคะ
มึงอยากสอนแบบคำภาษาเหนือให้กูไหม
<laughs> อืม อย่าง
สักคำ
เนื้อไก่บ้านฉันเรียกว่าจิ้นไก่
อุ้ยจิ้นไก่อ่ะ
อืมน่ารักป้าจิ้นไก่
น่ารักมากจิ้นนัวจิ้นไก่
แล้วภาษาเธออะ
สิ้นไก่
สินไก่
เอาอย่างคำคำอื่นบ้าง
คำอื่นเหรอแบบ
เออมีแบบตลกยาวๆปะ
อืมอะไรอ่ะ
ลองพูดมายาวๆเลยภาษาเหนือ
ก็มองว่าจะอู้ไอ้อย่างปลาล่ำปลาเหลือก็เนี่ยขนาดแก่แม่อันเนี่ยเก่งอันนี้ก็พอแน่ผมกับพนักเข่งแต่ฮาขนาดพอละ
มึงพูดอีหยังอ่ะ
เอาก็คือแบบว่าเราไม่อยากให้พูดมากลับนะคะ
อ๋อ
เฟลกับการที่เราเป็นพิธีกรนะคะเราเป็นเพื่อนเขานะคะเราต้องทำให้มันดีๆนะคะ
อื ม
ชิมก่อนนะคะเพื่อความอรรถรส
แล้วก็รอเดือดใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ หน้าแบบ เก้มก้นมาก
โห
เก้มก้นอ่ะรู้จักไหมเก้มก้นเป็นไงเป็นยังไง อาอาอาโลยไหม
สมแล้วค่ะที่เราใช้กะทิ <laughs> พุ่มพุ่มกลับค่ะพุ่มกลับค่ะ
อืม
คุณลุกมานี่เลยค่ะแล้วคุณ
เออพูดกลับเข้ามาดิ
คุณจะไม่น่าซีดคุณจะไม่แห้วอีกต่อไป
<laughs> ไม่เป็นไรแต่ได้ได้
ไม่รู้ คือมันจบแล้วอะ
เป็นยังไง
คือมันจบ คือมัน
เป็นยังไงอ่ะ เราชิมแบบนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเราเติมน้ำตาลปี๊บ หน่อยนะคะเพื่อแบบเพื่อนๆจะได้กินง่ายมันก็จะแบบกึ่มๆเผ็ดหวานเค็ม
อ๋อ ปี ชีเสิร์ฟอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปเลย
ว้าว
นี่
น้ำมัน
แล้วเราก็เคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนชิม
ว้าวน่ากินมา ก
คือแบบเอาเอาขนมจีนมากิน <laughs> นะคะ
อืม
แต่อันนี้มันคือแกงเขียวหวาน
เอาไม่ใช่
โอ๊ยไม่ใช่ แกงเขียวหวาน
ไม่ใช่แกงเขียวหวาน
ข้าวซอย
no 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 พี่ขอดมาดีค่ะพี่ขอดมาชิมมานี่หน่อยค่ะ
พี่ขอดมาชิมอันนี้คือ
นี่คือนักแสดง
ใช่
นักแสดงดังไทยบ้าน
นี่คือข้าวซอยของภาคเหนือค่ะพี่ขอดค่ะใช่แล้ว
ข้าวซอยของภาคเหนือเอาช้อนให้พี่แกชิมหน่อย
เราซึ่งเราได้เกียรติจากเขา
ให้ชิมน้ำก่อน
นี่นะคะนี่ช้อนทีนช้อน
ใช่
อันนี้ข้าวซอยพี่เข้าอะไร เข้า โอ้โห
อันนี้พี่ขอดมาเพื่อแล้วกระเป๋า
เป็นไงคะรสชาติ
ดังตุงตุงเป็นไงคะ
ข้าวซอยบ้านเหนือภาคเหนือ
พูดพูดมาจากใจ
แซ่บครับแซ่บ
เย
อืม็
ด
อร่อยอร่อย
เอาช้อนไปทางนู้นค่ะอย่ามา
อันนี้โดยตรงมาจากอีสานใต้เลยนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็รอไก่สุกนะคะ
ใช่ค่ะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
แซ่บใช่ไหมคะขอบคุณพี่ขวัญนะคะ
เต้นโชว์หน่อยค่ะ เต้นโชว์หน่อยค่ะ
อ่ะเย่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 
เอ้ยเย้เย้
เย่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 
ก็หู้อยู่อ่ะดวงว่าไห้
เราว่าไห้ ช้าง
ทางหัก
เย้
ยามสิฟื้นคืนไปจากเขา
เออไปหาเขา
ดูเหมือนเต้นฝืนๆว่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงไหมนี่เราจะทำให้เวลามันยาวโดยการที่เราดุกดิกตลอดอ่ะตอนที่เรานั่งรอไก่
พี่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเซอร์ เรามาพูดเรื่องอะไรเลยไหม
แบบ ไก่แบบสุก
นี่เออ
ทำไมถึงเลือกมาฝึกงานที่บริษัทไทยบ้านเหรอคะ
คือมีความชอบอยู่แล้วชอบแบบว่าความเป็นไทยบ้านความเป็นอีสานบ้านเฮาสิแหม่เออแต่มีความแบบอยากเจอพวกพี่แบบบิวบอง
อ่า อืม อืมหืม อืม
พวกพี่รอด
ไอ้ไอ้มานี่ไอ้มานี่ไอ้มานี่เลยเลย
อ้าว เออประมาณนี้แหละ
มานี่มานี่ก่อนจะสัมภาษณ์
เออไป
มา
มึงตัดเบิกกูเลยเนาะ
พี่ใหญ่อ๋อเพื่อนจับเพื่อนเพื่อนมา
ผู้ชายมาไม่ได้ มาไปเอามาเอาไป
คุณรู้สึกยังไงคะที่คุณแบบได้มาฝึกงานที่นี่
อืม
รู้สึกดีครับ
แค่นี้เลยใช่ไหม
คือเขาเดินผ่านจะมาเข้าห้องน้ำค่ะเพราะว่ากลัว
อืม
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะที่คุณพูดบอกว่าคุณอ่ะชอบที่จะมาฝึกงานที่นี่ใช่ไหม่
อืม ใช
ว่าคุณได้อะไรจากการฝึกงานที่นี่บ้าง
ได้เยอะมากเลยอ่ามาฝึกตำแหน่ง content editor ใช่ไหมได้เป็นหลายอย่างเลยได้เป็น
พีเอ็มผู้ช่วยกำกับ
เออพีเอ็มเป็นผู้กำกับเป็น art
เออเป็น art อีกเป็นสวัสด
เป็นสวัสดิการ
เออ
เป็นอ่ะ
ประสานงานห้าอย่าง
งาน เออเป็นหลายอย่างมากเออ
เออ
แต่การละมันเป็นประสบการณ์ชีวิต
อืม นี่
โอ้ยเก่งมาก
มันเป็นประสบการณ์ชีวิต
การชีวิตเอ
เอ
อที่ว่าเหตุนี่เนาะ
อ ไม่อะไรค่ะมานี่แหละค่ะคุณคุณบอลคุณบอลมานี่ก่อนดิฉันมีอะไรจะถามค่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาฝึกงานที่นี่ อุ้ยคุณอย่ามาคนได้ไหมคะมันคนละมือกันนะคะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น editor ตัวตึง
editor นะคะตัดต่อของเราเอง
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
เออ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
นายณชัยแซ่โง่ครับชื่อเล่น
นะ
ราย
ชื่ออาร์มจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยค่ะ
เออ
รายการอาหารหรือรายการสัมภาษณ์คนเร่ร่อนค่ะ
ใช่เป็นสัมภาษณ์เยอะมากอ่ะรู้สึกยังไงคะกับการตัดต่อคลิปของเพื่อนแต่ละคนที่ฝากงานคุณนะคะ
มั่วมาก
ผมรู้สึกว่าสนุกสนุกดี
สนุกเออไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
รายการนี้คุยกันมาแบบไหน
เหนื่อยแต่สนุกไง
อ๋อเหนื่อยแต่สนุก
แล้วว่า
เป็นที่เรียบ
โอเคบ๊ายบายแล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
แล้วค่อยมาตอบกันนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็รอไก่สุกนะคะแล้วก็ทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะมาจัดจานให้ทุกคนดูนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
เดี๋ยวติดตามดูตอนจัดจานนะคะ
Let's go it now little bit
ขึ้นที่สุดหอม
โอ้ย
นี่
อุ้ย
ตอนแรกเราไม่ใส่เพราะว่าตอนนี้เราจะใส่เราเปลี่ยนใหม่
หอมมาก
อะไร
แกงนี่แหละ
น่ากินไหมคะมันก็จะหอมขึ้นมันก็จะเผ็ดขึ้นอะไรขึ้น
หิวข้าวแล้วอ่ะ ไม่ไหวอ่ะน่าอร่อยมากเลย
โอ๊ยร้อน ไฟมันร้อนเกินนะคะขอชิม
คิดไม่ออก ขอชิมหน่อยได้ไหม
ว้าย
ไม่มีหรอ
ดีแล้วไม่มีเพราะว่าตอนนี้เป็นของจริงแล้วค่ะ ข้าวซอยของจริงแล้ว
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ มาคนจะชิมยืนเรียงกันเลยค่ะ คือคุณไปเอาช้อนมาค่ะ ไม่ได้ค่ะ ออกไปไกลๆเลยค่ะ
อืมอร่อย อร่อยอ่ะ หิวข้าวแล้ว
อ่าคุณพุ่มกับค่ะมาชิมค่ะมันข้าวซอยนะคะดิฉันว่า ฝีมือคนทำอาหารเป็นก็อย่างนี้แหละ
หิวข้าวแล้ว
อุ้ย ผงกะหรี่นี่กูจะจามหลายรอบละ ข้าวซอยละแต่เติมน้ำหน่อยเพราะมันไม่ได้หนืดขนาดนี้ มาค่ะ
เทเลยเนาะ
พอน้ำเปล่าเสร็จเราก็เสร็จพอดีค่ะเพราะว่าไก่สุกแล้วนะคะเทไปเรื่อยๆเลยค่ะเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวขอชิมอีกรอบนึงนะคะ <laughs> อันนี้ feel อย่างนี้เหมือนครัวไทยบ้านนะคะไปดูกันได้ทำไมเราไม่ใช้ช้อนวะไม่เป็นไร
กินเลย
อืม
อืม อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม เป็นไง เค็มเปรี้ยวหวาน
คือสำเร็จค่ะดีดูจากตรงนี้นะคะคือแบบ
อ่า กลมกล่อมใช่ปะ
กลมกล่อมมากนี่นะคะเราก็จะแบ่งอันนี้เอาลวกนะคะส่วนเส้นนี่ก็จะเอาทอดเพื่อแบบมีความกรุบกรอบ
ก็ทอด ใช่
texture กรุบกรอบอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมาเริ่ม
แล้วแต่คนชอบอะเนาะ
ใช่เริ่มต้มกันเลย
ตกดินกินได้ตกน้ำเสียหาย
นี่ค่ะแต่เส้นมันก็จะไม่ใช่เหมือนของต้นตำรับนะคะ เพราะว่าเราหาที่นี่ไม่ได้เลยไม่ใช่
ค่ะเพราะว่าที่นี่
อืมตอนนี้เราก็อืม
อีสานใต้จัดไป เออ
อันนี้เราก็คลี่ให้แป้งมันออกก่อนเพื่อที่จะไปทอดให้มันเป็น
ใช่ค่ะ คุณโปรแกรมคะเตรียมกระทะให้หน่อยได้ไหมคะ
กระทะอยู่ข้างคุณมุก
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เป็นไรค่ะเราใช้ทีมงานให้คุ้มค่ะใส่หมวกด้วยค่ะเพื่อป้องกันผมที่จะร่วงออกมา
แต่ผมคุณมุก
แต่ผมดิฉันไม่ร่วงหรอกค่ะแค่นี้ก็จะหมดหัวแล้วค่ะเนี่ยขอบคุณมากค่ะที่เตรียมไว้อย่างนั้นอ่าเดี๋ยวเราก็ต้มเส้นประมาณนี้เราก็พักเส้นได้
น้ำแกงเราก็
ขึ้นมานะใช่
คับเส้นอยู่ได้คับใจอยู่ยาก
เออ นี่แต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 ่ ร้อนมากเลยนะคะพิธีกรอยากอาบน้ำอ่ะ เอาคุณจิน
โอเคค่ะ
มีเหลืองบ้านคุณภาษาบ้านคุณอะเรียกว่าไงคะ
บะหมี่ หมี่เหลืองใช่ไหม
เออ
หมี่ yellow
อันนั้น yellow ฟันฟันไอ้อ้ายค่ะฟันคุณอ้ายนี่เราก็ลวกเส้นได้ประมาณนี้แล้วค่ะเราไม่ลวกให้นานหรอกนะคะนี่ต่อไปก็จะเป็นการทอดเส้นเอง
อ่า ไอ้ทอด โอเคครับ
อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะรอน้ำมันร้อนนะคะเราก็จะมาเริ่มทอดกันเลยค่ะคุณจิน
โอ
คุณเต้รียมเอาอันนี้มาด้วยค่ะ
ยังไม่เดือด อะไรเพื่อน อะไรจาน
จานค่ะใช่อุ้ยฟูไวมากเลยนะคะเราก็จะไปทีละอย่างนะคะ
โอ้ ฟู
เราทอดทีน้อยๆดีกว่าทอดเยอะนะคะ
เออ
ว้าว
เสียนนะเนี่ยไม่พลิกเหรอ
ไม่อยาก ไม่พริกก็ได้ค่ะ <laughs> อ่าแค่นี้พอเอาแบบสะดุ้งวิวนี่นะคะแล้วต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ทำไปอย่างนี้วนไปนะคะจนกว่า
เออ เย็ด
จะหมด
อืม
ไม่มีอะไรมาก
โอ้โห
เราก็รอให้ฟูนะคะแล้วก็จะพลิกไปเรื่อยๆไม่ไม่เรื่อยๆ แกงแกงแกงบ้านฮะและแกงบ้านเมืองจื่ออย่าง
แกง
แกง
ง่ายๆเลย
มีศัพท์ภาษาอีสานที่แบบอยากสอนพิธีกรไหมคะพิธีกรเป็นภาคเหนือ
มี อีฮา
<laughs> อันนี้อยากสอนหรือได้อยากด่าคะ
ไม่อยากด่า
อ่าคุณโปรแกรมคะเอาน้ำมันไปทอดทิ้งเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ
นี่นะคะแล้วก็ เตรียมการจัดจานกันนะคะใช่
นี่ค่ะจ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะให้อ่าเดี๋ยวไปเรียกตามคุณฟุกมาเหมือนเดิมนะคะ
อืม
คุณฟุก
คุณฟุกอยู่ในห้องค่ะ
นี่ใส่เส้นนิดนึงก็พอนะ
นี่ประมาณนี้นะคะนี่เลยเราก็จะตักไก่สองชิ้น
อืมชิ้นเดียวไม่ใช่เหรอ
เออสองชิ้นเลยค่ะเพราะว่าเราเสิร์ฟนะคะชีเสิร์ฟนะคะ
อ๋อ อืมชีเสิร์ฟ เอาเส้นนี้ใส่ตอนไหน
นี่ ว้าย
เส้นเกาะ
เส้นกรอบใส่ทีหลังค่ะเพื่อแบบว่า
อืมเป็น texture
ว้าย ใช่ค่ะ
มันน่ากินมาก
เห็นไหมล่ะคนเหนือทำอะไรก็น่ากินไปหมด
อืมกูทำน่ากินเหมือนกัน
<laughs> นี่ แล้วใส่ประมาณนี้นะคะ
ทำไม่ได้ก่อน อือหือ
เสร็จแล้วเราก็จะมาจัด
ตกแต่ง
ใช่ตกแต่งจัดจานเอ่ยอุ้ยเส้นกรอบมากเลยนะคะเราสุขอนามัยค่ะเราไม่ใช้มือจับนะคะเนี่ย
อืม
ด้วยความที่แบบมันกรอบมากไงหมูทอดกรอบเกินด้วยความที่แบบเออเมื่อก่อนพ่อเคยเปิดร้านนี่ไงโจ๊ก
อืม อื
เออ
มเคยทำมาก่อนนี่เอง
เราก็ ใช่เราก็เลยชำนาญนะคะแบบเซียนเลยแหละแบบทำได้ทุกอย่างจะมาใส่ตรงนี้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะเราก็จะใส่นี่ค่ะตามปรุง
อืม ใส่อะไรบ้างเดี๋ยวค่อยปรุง
เครื่องเคียงของเรานะคะก็จะประมาณนี้เลย
อื ม
นี่ นี่พัดลมแรงนะคะผัดผักเราอาจจะปิวได้
อนามัยถูกลืมนะคะอร่อยดี่
ใช เราก็จะใส่ตามความชอบเลยนี่อันนี้คือตัวหลักื
อ ม
เลยนะคะเนี่ยที่แบบว่า
น่ากินมาก
ทำให้แบบใช่น่ากินนี่ผักชีโรยหน้าเหมือนอะไรพอเสร็จแล้วยังไม่เสร็จอ่ะขอขอช้อนที่สะอาดที่สุดอีกรอบนึงค่ะ
ว้าว เอาอะไรอีก
<laughs> ก็นี่ค่ะปรุงด้วยความแบบว่าชอบเผ็ดก็ใส่อืมใส่ตรงไหนดีนะ
ใส่ไหนก็ได้เพื่อนไปเลย
นี่ดีกว่านะคะ อ่ะเมนู อี พี แรกก็จบด้วยเดี๋ยวขอทิชชู่หน่อยค่ะทิชชู่หน่อยค่ะมันยังไม่พร้อมค่ะอ่า
อืมทิชชู่ทิชชู่หน่อยค่ะ
เมนู อี พี แรกของเรานะคะข้าวซอยเจียงใหม่เจ้า
นี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
น่ากินมาก
จริงคือแบบว่าไม่อยากจะพูดเยอะ
เหมือนมาจากเหนือเลยเมนูเนี้ย
เออก็คนเหนือทำไง
ไม่เหมือนเอามาจากภาคเหนือมาอยู่ตรงนี้
ก็ใช่ไง
อืม
แบบนี้เคยกินไหมล่ะ
ไม่เคยเลย
เนี่ยข้าวซอยที่คุณคิดที่คุณบอกว่าเหมือนข้าวเอามาซอยซอยไม่ใช่นะ
ใช่ นึกว่าไปแบบกินข้าวที่ปากซอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มาดิปากซอยมาดิพอค่ะเอาช้อนที่สะอาดที่สุดมาค่ะซีฉันจะให้คุณชิม
อ๋อ ช้อนที่สะอาดที่สุด
รสชาติเป็นไงคลุกเคล้าให้มันนี้ได้นะคะ
กินยังไงบ้างเพื่อน
ก็กินยังไงก็ได้เลย
อย่างนี้เลย ไม่มีตะเกียบใช่ไหม
ไม่มีตะเกียบค่ะเราเอ้าเราอยู่ที่นี่ไงคะ
กินเลยนะคะ
กินเลยเนี่ย อ่า ไม่เป่าเลยเหรอ
อืมไม่ร้อน อือหือ
ความรู้สึกของคุณเป็นไงบ้างคะรสชาติเป็นไง
นัว
อ่านัวอะไรเลยอีก
เค็ม
อ่า
หวาน
อ่า
เปรี้ยว
เปรี้ยวอะไรคะ
อ่ะ
คุณยังไม่ได้บีบมะนาวเลยเนี่ยคุณเปรี้ยวอะไรงง
เออรวมๆก็คืออร่อยนั่นแหละเหมือนมาจากเหนือจริงๆมาค่ะ
อ่างั้น งั้นคุณใจแอนคุณโปรแกรมมานี่ค่ะ มาชิมข้าวซอยไก่หน่อย
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อคุณโปรแกรมเอาน้ำมันไปทิ้งค่ะเดี๋ยวมันหกนะ
โปรแกรมเข้ามา เชฟเชฟกระทะเหล็กเข้ามาครับ
อ่า
อร่อยเอายัง อืม อือหือ เป็นไง
เหมือนที่ผมเคยกินเมื่อนานมาแล้ว
อืม
คือกินที่ไหนคะ
ดอยอินทนิน
โอ
อินทน้ นท์อันนี้อินทนนท์มันคือขนมนะคะ
แน่นอน เฮ้ยอร่อยอร่อย
ไม่ใช่พี่พี่พี่
อร่อย
สิบคะแนนให้เท่าไหร่
ขอชิมก่อนนะ
ผมให้แปดเพราะมันแสบคอไปนิดนึง ใส่ลงไปเนี่ยทำไมมันแสบคอจัง
โอ้ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณจะห่วงกินไหมไหน ก็ สำหรับ อี พี หนึ่งเอา
หิวอ่ะโปรแกรมก่อนนะคะทุกคน
โปรแกรมเอาน้ำมันไปทิ้งค่ะฉันกลัว อ้ำนี
คิมิโนโตะเนโก
่ ก็ดีนะ
นะจะได้นะเกต
อร่อย
เต็มสิบ
นี่เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เก้าเลย
เอ้
นี่
ยโคตรจะเฟี้ยว
อืมคนแบบกรุงเทพยังไม่เคยกินคนอีสานก็ยังไม่เคยกินอ่ะ
อืม ใช่ โคตรอร่อยอ่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการกำกินกินแซบนะคะ
อืม
ก็ อี พี หน้าอย่าลืมนะคะว่า พวกเราจะทำอะไร อี พี นี้ก็บอกเลยว่าเป็น อี พี ทำข้าวซอยนะคะแค่นี้
อืมอร่อยมาก
ใช่แค่นี้ก็อร่อยมากแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็หายากน่าดู
ใช่กว่าจะหากินอ่ะมันยากเว้ยภาคเหนืออยู่ที่อีสาน
ลองเว่าอีสานให้ฟังหน่อย
มันหากินยากอยู่นี่นะอยู่ภาคอีสานนะมันหากินยากหลายอาหารเหนือน่ะกูอยากกินอยากกินแต่ก็หาว่าพอจะเทีย นี่ล่ะของแท้เลย
เออ
เมนูของแท้ข้าวซอย
ของแท้ อี พี หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเมนูข้าวซอย อี พี หน้าจะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์
ไอ้กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ
กันด้วยนะคะฝากเด็กฝึกงานเราด้วยนะคะ
เย้เจอกัน อี พี หน้าค่ะ
เย้
คิมิโนโตะเนโกะนะจะจะนายนะเกต
โอ้ยตลกไป